น้ำตาลจ้าได้ค่ะแป๊บนึงนะคะลูก จ้าขอบคุณจ้า ตอนนี้เลยนะ เดี๋ยว หาน้ำได้ถามได้นะคะ ค่ะ หาน้ำได้ไหมคะถามได้หนูต้องทอนได้ หาน้ำได้ถามได้นะคะ ขอบคุณจ้า มารับพี่
แล้วน่าเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆไม่ใกล้เลย
5 บาทจ้ะ เอาไหม
แล้วเราไปขายไหนวะ
อ้าวไม่รู้นะไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม
ไหนอ่ะ
หวานเลย
อ๋อได้สิขอได้แต่ว่ามันไม่มีหลอด
นี่ไง
เธอไปก่อนนะเมียเธอดูก่อน นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ใน ด้าน ตรงจุดกลางของตลาดนะคะที่ถ่ายทอดอยู่นะคะ ก็จะเป็นร้านของกินเล่นของกินกับข้าวไก่ต้มน้ำปลา แนวพวกน้ำส้มคั้นผลไม้ ก็เยอะตลาดนี้ก็ของกินก็จะค่อนข้างเยอะค่ะลูกค้าอะไรคะ
เที่ยวลึกหนึ่ง
ค่ะ แนวเนื้อเนาะ ถามได้นะคะหาน้ำได้นิดนึง นี่เป็นภาพบางมุมนะคะจะถ่ายให้เห็นทุกมุมของตลาดแต่ก็คือเราไม่ได้เดินถ่ายนะคะเพราะว่า เราก็ขายน้ำเหมือนกันไม่สามารถเดินได้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมาก ก็จะตั้งใจทำคลิป และนำเสนอสิ่งที่มีประโยชน์ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็จะมีคลิปคลายเครียดบ้าง นี่จะเป็นภาพบรรยากาศซอยกลางนะคะ จะมีแบ่งซอยนะคะ ตลาดที่นี่ จะเป็นแถวยาว ถ้าร้านค้าเต็มๆก็ประมาณ เกือบ700มั้งแต่มันก็ไม่เต็มนะคะ รวมทั้งเสื้อผ้าด้วย ก็มีเสื้อผ้า น้ำอะไรคะ
แก้วใหญ่
น้ำชาเนาะ
น้ำ
น้ำกระเจี๊ยบเนาะ
ต้มเอง
ทำเองทั้งหมดเลยค่ะน้ำแถวหน้าร้าน
เอากระเจี๊ยบก็ได้จ้ะ
ลูกค้า ได้ค่ะ ทำเองทุกน้ำค่ะที่หน้าร้าน ไม่ได้รับเข้ามา จะทำเองหมด ไม่มั่นใจเหรอกลัวไม่กล้ากินเหรอ พี่ทำเองค่ะ หมายถึงว่า
แบบเป็นขวด
อ๋อที่เขารับเข้ามาเหรอ ตัวเองลองทานดูก่อนนะคอมเมนต์ได้เลยบอกได้ บรรยากาศก็ประชาชนก็จะเดินไม่เยอะมากนะคะก็จะเดินประมาณนี้นะคะก็จะสลับการขาย ก็จะสลับให้ดูคนปริมาณการเดินของที่นี่ ฮัลโหลก็โอเคมีค่ะ ฮัลโหล
要
这个我那边的。
要吗？要的话我
我不要。
Hello, may I help you?
要那么口。
โอเค 25 บาทค่ะ แล้วก็พูดไม่ได้ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะตอนนี้จะเป็นซอยกลางเป็นซอยที่คนเดินตัดมาได้นะคะ ร้านที่ผู้ที่ถ่ายทอดสดก็จะเป็นร้านหัวมุมนะคะแล้วก็จะมี ลูกค้าเดินวนรอบได้ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง มาน้ำได้ถามได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
น้ำแข็งเปล่าสองแก้ว
ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ปาปิ้งไม่มา
วันนี้วันอะไรเนาะเอ๊ะปกติเขาไม่ได้หยุดวันเสาร์เนาะใส่ที่แขวนไหมคะคุณป้า
ไม่ใส่
ไม่ใส่เนาะ ขอบคุณนะคะ
และน้ำ เขาก็ถาม เธออายุเท่าไหร่ 46ย่าง เรา60เรา64กับหนูย่าง40เต็มที่ เขาก็เรียกหนูป้า พี่60 หนู4
อ๋อสี่ป้าแล้วนู้นป้าหมวด
พี่เขาบอกว่า ป้าจะดูบัตรประชาชน ป้ายังเกิดก่อนพี่สาวคนโตหนูเลย
อ่อนนะเนี่ย
พี่ น้ำขวดใหญ่คนหนึ่ง
ได้ค่ะ
นี่คนโต
โอ้ยังน้อยอยู่เอาสิ่งนะ
ก็เลยบอกว่า
น้ำยี่ห้อ10 บาท น้ำยี่ห้อ10 บาทต้องเป็นน้ำตัวธรรมดาสามแพ็คอะไรนะแพ็คละ25 บาทอ่ะอันนี้แพ็คนึงมันจะแพงหน่อย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับวันนี้คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะคะทุกๆวันนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ